คะแนนในครั้งนี้ก็คือยังไม่เคยมีใครได้ดู ยังไม่เคยมีใครเห็น ยังไม่มีใครรับรู้ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ
การเข้ามหาลัยเราต้องเครียดขนาดนี้เลยเหรอ
วันนี้เราก็จะมาทำ react ลุ้นผล รอบที่3กันว่าเราจะติดไหม คือเรายื่นไป2ที่2อัน เรายื่นไป2อันดับนะทุกคน ก็คืออันดับแรกก็คือ สื่อสารมวลชนมช.เหมือนเดิม แล้วก็อันดับที่2ก็คือนิเทศของศิลปากรอ่ะ คือแต่ที่เราตั้งใจไว้จริงๆคือแค่อันดับหนึ่ง คือของศิลปากรอ่ะเราไม่ค่อยเข้าใจเกณฑ์มันเท่าไหร่ แต่ก็ลองยื่นไปเผื่ออะไรอย่างเงี้ย ผลนะออกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ตอนเนี้ยเป็น เวลา9โมงกว่าแหละ จริงๆเขาจะออกวันนี้วันที่8ใช่ไหม ออกวันนี้วันที่8ตอน9โมง แต่ผลออกตั้งแต่เมื่อคืนตอนประมาณ5ทุ่ม แต่เราก็พยายามทำใจว่าจะไม่ดู แล้วก็เพื่อจะมาทำ react ให้ทุกคน คือแบบก่อนเรา มาดูผลใช่ป่ะ เราก็ส่องในทวิตในอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือแบบคนติดเยอะมาก คือเราแบบตกใจอะว่าแบบ เราจะติดปะวะ มันจะเหลือที่ว่างให้เราไหม คือคนติดแบบเยอะมากอะ คือเราเห็นโพสต์ในทวิตของคนคนหนึ่งอะ เขาถามไว้ แล้วก็มีคนไปเมนแล้วอะ ประมาณ10กว่าคนอะ คือแบบ แล้วเราอะ เราคือหนึ่งในนั้นหรือเปล่า คือแบบโคตรลุ้นอะ แต่ก็ พยายามทำใจให้สบายเพื่อจะมาดูตอนเช้ากับทุกคน แล้วก็ตารางสีมงคลวันนี้ก็คือสีเหลืองใช่ไหม แล้วเราอะมีเสื้อสีเหลืองแค่2ตัว ตัวหนึ่งเอาไปซัก แล้วก็เลยไปเอาเสื้อสีมา <laughs> เสื้อสีมาใส่ แล้วคือไม่รู้ทุกคนเห็นไหม กระดุมตรงนี้มันขาด <laughs> แต่ก็เราคงไม่ได้ถ่ายเห็นตรงนั้นอยู่แล้ว แล้วก็ไปหากิบ ตอนงานกีฬาสีมาด้วย <laughs> เดี๋ยวเราก็ มาดูผลคะแนนของเราดีกว่า ตื่นเต้น ข้างหลังตรงนี้มันก็จะรกๆนิดนึงคน เรายังไม่ได้เก็บตรงนี้ มัวแต่เก็บอย่างอื่นยังไม่ได้เก็บตรงนี้เลย เสียงก็จะดังๆนิดนึง ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่ระบบ โอ้ เข้าไปแล้วด้วย ไม่กล้าดูเลยอ่ะ ใจเราเต้นแรงมากทุกคน
ไม่ใช่ฉันเป็นแบบ
อย่าร้อง หยุด มาดูผลของเราดีกว่า ว่าเราติดหรือไม่ติด ตอนนี้ทุกคนแล้วก็เช็คผลคะแนนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือติดนั่นเอง ดีใจกับเราด้วยนะ คือสำหรับคนที่อยากรู้คะแนนอื่นๆของเรานอกจากคะแนน onet คะแนน GAT ภาษาอังกฤษกับ GAT เชื่อมโยงนะ รวมกันได้ 220 กว่าๆนี่แหละจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่ คือได้ GAT ไทยเยอะมากแต่ GAT อิงก็อย่างที่บอกไปว่า เราคือเราไม่รู้เลยตอนนั้นเราได้แค่80คะแนน GAT อิง GAT ไทยเราได้140กว่านี่แหละมันมีจุดทศนิยมอะเราจำไม่ได้ คะแนน9วิชาสามัญก็คือคะแนนที่เราใช้ในรอบ3นี้ของม.เชียงใหม่ก็คือได้คะแนนทั้งหมด 231.75 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะก็ประมาณนี้ก็คือแล้วเราก็ติดในนี้คือเราอะ ทำใจไว้นานมากเมื่อคืนว่าจะไม่กดเข้าไปดูเพื่อความเรียวดีใจอะเราจะไปเป็นลูกช้างแล้วแม้ว่าตอนนี้เราจะไม่ได้เจอพี่เตี้ยเราก็ตาม ก็ ฝากไว้ตรงนี้แล้วก็คือขอให้พี่เตี้ยไปอยู่ดาวหมาแล้วก็มีเพื่อนเยอะๆนะก็สำหรับใครที่ไม่ติดรอบนี้นะก็ ไม่เป็นไรนะสู้ๆรอบหน้ายังมีเราอย่างเราก็ผิดหวังมา2รอบแล้วก็เพิ่งมาสำเร็จรอบนี้ รอบหน้าต้องติดแน่ๆทุกคน เชื่อเรา มาทำ react แบบ นิดๆหน่อยๆพอเป็นคลิปสั้นๆถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วอย่าลืมคอมเมนต์มา บอกเรานะว่าอยากให้ทำคลิปอะไรอีก สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย